หลังจากช้อปปิ้งกันคร่าวๆนะครับ เราก็แวะมาต่อคิวถ่ายรูปกับพี่นิกแล้วก็พี่จูดี้กันนะครับ คิวยาวนิดนึงแต่คุ้มค่ากับการรอมากๆเลย
คนเยอะมากแต่ว่าไฟดีมากจริงๆที่เนี่ย ชอบมากเลยอ่ะ เป็นโซนหนึ่งใน Disneyland ที่ชอบมากแล้วใหญ่ด้วย Zootopia จ้า สรุปคือ feel เหมือนซูกัสที่คนบอกว่าอย่างนั้น